สวัสดีครับ วันนี้เรามีวิธีการทำ ลูกกระสุนดัมมี่นะครับ เพื่อ เก็บไว้ใช้งานฝึกซ้อมนะครับ วัสดุอุปกรณ์ที่หาได้วันนี้ก็มีลูกปัดนะครับ สามสีนะครับสวยงามนะครับ แล้วก็ปืนยิงกาวนะครับ พร้อมแท่งกาวนะครับ ที่เลือกใช้วันนี้เป็นสีดำนะครับ ส่วนสีขาวหามีแท่งเดียวนะครับ ไม่พอนะครับ สีดำมีเยอะก็เลยจะใช้สีดำนะครับ แล้วก็มีปลอกกระสุนที่ยิงเสร็จแล้วนะครับ วิธีการทำก็ ตัดนะครับ ตัดส่วนที่เป็น ปลายพับหุ้มลูกกระสุนไว้นะครับ ทิ้งออกไปนะครับ ให้เหลือเฉพาะความยาวของปลอกนะครับ แบบนี้นะครับ จากนั้นเราก็ บรรจุลูกกระสุนลงไปนะครับสามสีนะครับ ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์นะครับ มีความจงรักภักดีนะครับ ใช้3สีนะครับ เพราะว่าหาซื้อได้นะครับ ก็ซื้อมาได้ใน ราคาถุงละ 5 บาทนะครับ แพ็คละ 5 บาทนะครับ ใส่เข้าไปเพื่อจะได้ไม่เปลืองกาวนะครับ ใส่จนเกือบเต็มเลยนะครับ ใส่เข้าไปแล้วก็ ยิงปิดด้วย ปืนยิงกาวนะครับ กาวแท่งนะครับ กาวตัวนี้คุณสมบัติจะแห้งเร็วนะครับ เวลาแห้งแล้วก็ไม่เหนียวเหนอะหนะนะครับ แล้วก็แข็งแรงนะครับ รู้สึกว่าสีดำนี่จะแข็งแรงกว่า กาวแท่งที่เป็นสีขาวนะครับ พี่น้องลองทำดูนะครับ ตอนแรกผมว่าจะเอาซิลิโคนมา อุดนะครับ แต่ดูแล้วซิลิโคนมันนิ่มๆนะครับ แล้วก็ แข็งตัวยากนะครับ แห้งช้านะครับ ก็เลยใช้ ปืนกาวนะครับ ที่เป็นแท่งกาวสีดำเนี่ยจะแห้งเร็วแล้วก็แข็งนะครับ พอเสร็จแล้วก็จะหน้าตาประมาณนี้นะครับ มีลูกปัดสีสันสวยงามนะครับ เรามาลองดูกันนะครับ โอเคนะครับ 5 นัดนะครับ น่าจะ พอได้ฝึกซ้อมนะครับ ลองทำกันดูนะครับ สวัสดีครับ